สบายดีพี่น้องพบกับช่องบ่าวปรีชาเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนเที่ยงๆเนาะ หลังจากมาแต่เสียหญ้ามันมาแต่ไถนาพี่น้องก็สิมาหาอยู่หากิน มื้อนี้ก็บ่ได้หาไกลพี่น้องหาข้างสวนนั่นเนาะ นี่บรรยากาศ ต้นกล้วยกัน ใหญ่เลยพี่น้องปลูกไว้ปีกายนี่ก็พอได้กินอยู่เนาะ นั่นก็กำลังออกเครือ บรรยากาศอยู่เถียงไร่เถียงนา อากาศก็ดีดีมื้อนี้ลมพัดเย็นวอยวอย ต้นตาลนะครับ ต้นตาลสุด ของอาว อ่าเถียงข้างๆกันนี่พี่น้อง บรรยากาศอยู่สวนอันนี้ก็ หลังจากไถนาแล้วก็สิมาไถปลูกมันอยู่พี่น้องแต่นี่ แต่ก็ยังรกอยู่ยังบ่ได้ถางเนาะเอาเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด มักสังก็เริ่มใหญ่แล้วกินส้มก็แซ่บเลยพี่น้องตำใส่บักหุ่งก็แซ่บ บรรยากาศดีๆลมพัดเย็นตอนเที่ยงเนาะ หาแนวอยู่แนวกินเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ ไปหาไกลหาข้างสวนนั่นนี่เนาะ กอหน่อไม้ แต่คราวพ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้เนาะ บรรยากาศดีๆสวนเรา แมงแคงบ่มีบ่ มื้อนั้นก็เอาแมงแคงนี่ก็ได้หลายเติบ กอหน่อไม้ก็กอเดียวพี่น้องเอ้ย กอเดียวก็พอกินแล้วเพราะว่า เป็นหน่อไม้ไร่เนาะถ้าพ่อเพิ่นปลูกไว้ ปลูกหน่อไม้ไร่มาหาหน่อไม้ไร่ไปแกง มีอยู่บ่
เข้ามาทางหวยดิ
บรรยากาศดีๆ
พี่น้องกอหน่อไม้ได้กอเดียวก็หลายเนาะพี่น้อง
พู้นแหนงก็หลายอยู่เดะ ไม้ก็หลายเติบ พอแกงอยู่เนาะ หน่อไม้ก็
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยทางฝั่งลาวเนาะพี่น้อง
หน่อไม้
มื้อนี้ก็บ่มีคลิปอันนั้นเนาะพี่น้อง
นี่หน่อไม้ก็ซี่กระดูกกระเดอยู่ เดี๋ยวเขามา หาอยู่หากินตามแคมหัวนี่แหละพี่น้อง กำลังจะเอาหน่อไม้นะหน่อไม้ก็งามงาม พอเดียวก็พอกินเลยนะ หน่อไม้ไร่เลยพี่น้องนี่นะโอ้ มีแต่หน่องาม คนมันก็หลายเนาะ
เนาะพี่น้อง หน่อบักใหญ่
คนมันคือหลายหน่อไม้
เฮาก็สิไปแกงกินเที่ยงเนาะพี่น้องบ่ได้ไปหาหยังพี่น้องมื้อนี้ ก็มาเอาหน่อไม้ในกอเฮาเองเนาะที่พ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้ให้กินพี่น้อง เพราะว่า แม่น้องตีก็ไปเสียหญ้ามันมื้อนี้
โอ้หลายๆ
กอเดียวก็เดือแกงพี่น้องเอ้ยครอบครัวเฮานะ
แถมมาหม่องเดียวอีกแล้ว โอ้ เต็มอยู่เนาะ เพิ่นก็ใหญ่ไวอยู่เด้เอาปลูกประมาณสักสี่ปีห้าปีแล้ว ตะกี้กอน้อยๆเดียวๆเต็มแล้วคนนี้บ่ได้ค่อย บ่ได้ค่อยเอามากินมาได้
นี่แต่แหนงงามๆเนาะ
บ่ได้ค่อยเอาเพิ่นมากินปานใด หน่อไม้ไร่นี่ก็สิแซ่บกว่าหมู่ในบรรดาหน่อไม้นี่พี่น้องเพิ่นสิอ่อนสินุ่ม แบบแบบแกงนี่เพิ่นสิแซ่บ
เนาะ
อ้าหลายขนาด เอาหม้องเดียวก็พอแกงแล้ว <laughs> ยังบ่ได้เอาฮอดทั่วกอซะ โอ้ทางนั้นก็ สีกระดูกกระเด
ก็จะที่หกเอาแล้วพี่น้องเอาไม้ไหลกัน
ดีแต่บ่มีน้ำเนาะ แหนงเพิ่นอยู่ทางเทิงก็หลายพี่น้องทางเทิงก็สิมีแหนงออกตาม ตะปูดเพิ่นเนาะ
โอ้ย
แกงหน่อไม้กินเที่ยงมื้อนี้กับขั่วกุ้งเนาะ กับยะมื้อเช้านี้ก็ยามกุ้งได้บ่หลายปานใดได้บางถ้วยเด้อพี่น้องเพราะบ่ได้ใส่หัวอาหารก็เลย สิเฮ็ดกินเที่ยง
เอาก็สิเอาพอแกงก็พอเนาะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ พอแกงนะซ้ำนี่จ้ะ
พอบ่ ทางในบ่ได้มีทางเทิงบ่ หน่อไม้ไร่
เนาะหากระพ้น
ยามปล่อยไว้เดี๋ยวหาข้าวโพด
เพราะว่ามันข้างมาข้างสวนกับเจ้าเนาะ พอแล้วพี่น้อง ใส่ขู่หาเอามันนะ
แหนงเพิ่นก็หลายอยู่เด้ ส่ำนี้ก็ สิพออยู่พอกินแล้วพี่น้องนี่
พี่น้อง
บ่ต้องไปหาไกล เอาแต่ข้างๆนี่เนาะข้างๆสวนนั่นนี่เนาะ
ขู่มันซะ สำนี้ก็เลือกแกงเนาะพี่น้อง ตามสีไม่รู้
อันนี้ก็เอาค่ากอกระปอกค่ากอแล้วพี่น้อง
ปอกนี่เลยเนาะพี่น้อง
เปิดเปิดปอกอยู่เถียงยามกันคายเด็กๆก็มาปอกอยู่นี่ หน่อมันก็ขาวคักเนาะ เวลาแกงออกมันนุ่มๆเนาะแซ่บหน่อไม้ บ่คือหน่อไม้อย่างอื่น
ไม่ได้ค่ะแกงแซ่บเลย ถ้ามีกระดูกหมูใส่เนาะมันแซ่บ
บ่สิโทรหาเจปลามาบ่แกงหน่อไม้ท่าเพิ่น
เพิ่น มีเวียกเนาะพี่น้องเวียกหลาย
อยู่บ้านเจอำมาลาอยู่
แต่บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเพราะว่าทางบ้านเฮาทางนี้ก็ยังบ่ได้ดำไร่ดำนา พี่น้อง อ่อนอ่อนเนาะหน่อไม้ก็ได้
ไม่ได้ก็เอาบ่ได้เบิดกอใช่ไหมพี่น้องเอาข้างเดียว
เอาข้างเดียวพี่น้อง
ข้างเดียวก็พอถ้าฝนตกแห่งสิหลายกว่านี้เนาะนี่ฝนบ่ได้ตกประมาณทิศปลายสองทิศหว่านข้าวไว้ก็น้ำแห้งเบิดอะ
ยันข้าวตายอยู่พี่น้องเอ้ยสิได้กินอยู่บ่เนาะ ถ้าฝนบ่ตกนี่บ่ได้กินข้าว เพราะมันแห้งมันสิตายเนาะพี่น้อง
ลมก็พัด ลมก็เย็นเย็นเนาะลมพัด
ในห่มหน่อไม้เนาะ
วอยวอย
ห่มหน่อไม้ก็สิลมเย็นดีพี่น้อง
บ่าวปรีชาว่าสิลงไปจอบเบิ่งปลาพี่น้องไปไล่เบิ่งมองแล้วเบิ่ง แถวปลาหอยปลาหนูลอยขึ้นมา ปีกายนี่ก็ช่วงนี้ช่วงเขาดำนานี่แหละ ไปไล่อยู่ผู้เดียว ได้มื้อละสิบโลสิบกว่าโลซาวโล ได้สองมื้อว่าเพิ่นสิขึ้นเป็น ขึ้นมื้อเดียวสองมื้อเพิ่นก็ย่าเลยนะปลาก็ได้ ได้แต่ผู้ใดทันก็ทันนะผู้ใด เอาบ่ทันก็บ่ได้ ว่าสิลงไปเจาะเบิ่งอยู่จักหน่อยก่อนกินข้าวแล้วก่อนเนาะ
อ่อนๆเลยพี่น้องหน่อไม้ก็ได้ เดี๋ยวสิลงไปเก็บผักแฟนเก็บผักขะแยงเนาะพี่น้องต้มหน่อไม้ไว้ได้ก็ได้
คนมันสิบ่หลาย
คายได้พี่น้องหน่อไม้ลาย
แถวภูเนาะหลายแถวภูมักอยู่ แถวดินภูดิน แกงหน่อไม้กินเที่ยง อาหารบ้านนอกเขาก็มีแบบนี้แหละเนาะตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ปิ้งปูปิ้งปลา
ตลาดกระของกระแพงพี่น้องเอ้ย หมู
นี่ก็เป็นสวนข้างเถียงเลยเนาะอันนี้มะพริกก็หลายๆโอ้มะพริกก็ปลูกแล้วปลูกแต่ปีกายได้กินเท่าปีนี้ ตัวนี้ก็สิปลูกใหม่ นี่ก็เป็นสวนมะพริกเนี่ย นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของบ่าวปรีชาเนาะกำลังเฮ็ดพี่น้องกำลังเฮ็ดใหม่ กำลังเฮ็ดใหม่ ไปใส่มื้อแลงว่าจะเอาลงไปใส่อยู่เนาะคันเหลืออีกหลังหนึ่งยังบ่ทันแล้วนี่โครงเพิ่น อุปกรณ์ทำมาหากินนะ เฮ็ดเพิ่มพี่น้องว่ารอบเรือ สามสี่ หลังเลยเฮ็ดเพิ่มให้ได้จักเกือบสิบหลังพี่น้อง เวลายามจึงได้รุ่นหลายเนาะ นี่ก็เฮ็ดใหม่ๆ มันหมานเนาะพี่น้องใหม่ๆก็ดี กำลังเก็บหมากพริก เก็บหมากพริกใส่แกงหน่อไม้ กัด
ใส่พริกดอเนาะ
ใส่หมากพริกรอกัด จี๊ดจี๊ดเนาะ
งามงามพี่น้องพริกก็ได้นี่ขาวโซะ ปลูกไว้แต่ปีปีที่แล้วนะพี่น้อง เหลืองัวกิน
เหลืองัวเหลือแบะกินเนาะ แบะเพิ่นมักเลยเหลือกินเหลือแต่ก้างนี่แท้แบะ
พี่น้องแม่น้องตีก็สิมาเก็บผักแวนนาเนาะพี่น้องบัดนี้ ผักแวนหญ้ายอดขาวๆเนาะพี่น้อง พี่น้องผักแวนก็งามบ่พี่น้อง ยอดขาวๆเนาะ พี่น้อง พี่น้องยอดเพิ่นก็งามงามเนาะ ฮัดเด้อ ยอดขาวแห้งพี่น้อง งามแห้งงามงาม ผักแวนก็ได้ นี่พี่น้อง ยอดผักแวนงามๆเนาะ แล้วก็แกงหน่อไม้เนี่ยเนาะพี่น้อง ลองไฟ ใส่ปลาแดก พี่น้องใส่ปลาแดกลงไปเนาะโอ้ยคือควันใช่ปะ
แม่น้องตี้ก็แกงหน่อไม้นะปะลุง
ใส่ปลาแดกลงไปเนาะน้องเส
โดย
เอาฟืนใส่พี่น้องเออก็เลยควรทานบ่อยากกันนะบ่อยากกาปานใด ตองปลาแดกพี่น้อง ตองปลาแดกใส่แกงหน่อไม้ ข้าวบตองก็จะเป็นมันมีกลางเนาะตั้งแต่
โดย
ควรนะนี่ก็นะ ควรอุบควรเอาเนาะ
ควันหลายหลายนะปะลุง
ควรอุบควรเอาอยู่พี่เนาะ ใส่ฟืนเนาะ ใส่ แป้งนัวพี่น้อง แป้งนัวเขาก็เบิดบ่ได้ออกมา ใส่อย่างอีก
แล้วก็ตากแดดที่ตา
ใส่น้ำตาลนะปะลุง
น้ำตาล
เอาห่มไปไว้
น้ำตาลเพิ่มความนัวหวานๆเนาะ
ร้อยเป็นแดดได้
ควันไฟก็แห้งแห้ง
ควันไฟก็บ่เห็นหน่อไม้เนาะน้องติ
โดย
เอาก็สิใส่หมักหอยลงไปเนาะ
หอย
หอยโป้ที่เราไปสอนนะมันเข้าไปได้แยงเราเก็บมาเนาะพี่เนาะ หม้อหน่อไม้เขาก็เดือดเลยเนาะพี่เนาะ
แม่นปะลุง
มันสิใส่ผักกะแยงลงไปเนาะน้องตีป๊าดผักกะแยงอยากกินส้มมะขามเนี่ยน้องตีเบิ่งแน่
โดย น้อยใหญ่ต้นมันนะ
เมียงเมียงมะขามนั่นล่ะ
โดย
เอามะขามมากินส้มบ่เออไม่แน่เนาะเขาเอามาคอมาเลยพี่น้องมื้ออื่นสิเอามะขามมากินส้ม ป๊าดหอมเนาะน้องตี
โดย
ใส่ลงไปอีก ใส่ได้ได้จึงหอม
ใส่ให้มันหอมๆ แล้วก็เฮ็ดเมนูขั่วกุ้งพร้อมนะปะลุง
แม่น กุ้งพอพอ พอปีใส่มื้อเช้าเนี่ยบ่ลูก
ขั่วกุ้งให้น้องตี้กินนะปะลุงกับน้องตา
นี่นะกุ้งก็ได้พี่น้อง มื้อนี้ก็ สิมาขั่วเนาะพี่น้องบ่ได้ก้อยบ่ได้หยัง เฮากับอันนะขั่วให้น้องตีกับน้องตาเนาะพี่น้อง เพราะว่า แกงหน่อไม้ก็ยันเพิ่นบ่มักปานใดมักอยู่บ่น้องตี
มัก
มักกินบ่
โดย
เออน้องตีเพิ่นว่ามัก ซีมก่อน
แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ ปรุงกันเด้อพี่น้อง ขั่วกุ้งเนาะพี่น้อง
ปะลุงพอ แม่น้องตี้ก็ขั่วกุ้งให้น้องตี้นะปะลุง
เมนูที่สองก็ขั่วกุ้ง
น้องตา
เอาก็สิใส่รสดีเนาะ
โดย
ใส่รสดีลงไป
น้องตากับผลิตนะปะลุง
ไปดิน เพิ่นมีหมู่เนาะพี่น้องหมู่หมู่ก็เทียงไกลๆนี่ก็ซ้ำเพิ่นน่ะเนาะ หาหกปีคือซ้ำกับเพิ่น โอ้สีสันขั่วกุ้งค่ะน้องตีแดงเอาหอย ขัวกุ้งเมนูที่สองฮะเนาะลูก
โดย
หิวข้าวแล้วบ่
หิวแล้ว
สุกแล้วพี่น้องนี่ไปจ้ะปรุงพี่น้องขัวกุ้งเฮาก็เนาะ
แล้วก็สิตักใส่ถ้วยนะปะลุง
ไปตาแซ่บบ่พี่น้องขัวกุ้งอันนี้ก็แกงหน่อไม้ค่ะเนาะ
โดยแล้วก็ตักใส่ถ้วย
แกงหน่อไม้ก็ใส่หมักหอยน้ำเนาะน้องติ
โดยใส่หอยแล้วก็ผักขะแยง
แม่นใส่หมักพริกดอกพร้อมเนาะลูก
โดย
เพราะว่าเราบ่มีหมักอื้อเนาะไปตลาดบ่ได้ซื้อมาเมียนเนาะพี่น้องป้ายบัดนี้
โดย สวัสดีป้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลุง
มากินข้าวเด้อจ้าแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงๆเนาะ
เขา ข้าวเที่ยงพี่น้องของต้ามันก็อิ่มแล้วพี่น้องเพิ่นกินนำหมู่เพิ่น <laughs> เที่ยงอะค่ะ
เพิ่นไปดินเพิ่นก็เขาเจ้ากินข้าวเขาเอิ้นกินกันก็กินข้าวนำเขาเจ้าพี่น้อง
จังไม่ก็หาไปไกลพี่น้องหาข้างสวนนั่นใกล้ๆข้างเถียงนาครับ
แม่ มันก็มะเขือพวงเนาะพี่น้องมันกับแกงหน่อไม้ผักแวนขาวๆ
พี่น้อง พี่น้องใหญ่ๆ
ผักแวนขาวๆเลยพี่น้อง
มีไหมบ่แม่จิ้มหอยนะ
นี่พี่น้องแซ่บๆ
แซ่บๆนัวๆ
แซ่บบ่
แซ่บ
อากาศก็ดีพี่น้องลมพัดเย็นตารางเถียง
แมงวันก็หลายนะ
ข้าวตะพออยู่เพิ่นหมักเลยพี่น้องแกงหน่อไม้กับผักแวนแต่ลูกบอกว่าบอกว่าอยากกินแกงหน่อไม้ไปหาเหรอ
ไปหาเองนะพี่น้องตะกี้เพิ่นจุมเฮาดำไห้ดำนาขึ้นมาแต่หน้านานี่เพิ่นก็ต้มแกงหน่อไม้ไว้ถ่าพี่น้องเต็มหม้อบักใหญ่ใหญ่เอาหลานพี่น้องน้องตีกับน้องตาอยู่เถียงหลานนอนก็ไปหาหน่อไม้มาแกงพี่น้องไปหาไม้มาแกงถ่าลูกลำไห้ลำนา
พ่อใหญ่นะพ่อแม่
ไง
ผักแวนก็งามเนาะ
เนี่ยคำใหญ่ๆไปเลยผักแวน
เมนูกินเที่ยงส่วนหลายคนบ้านนอกเขาก็แบบนี้พี่น้องแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งสองสามอย่าง
กินเลย
ส่วนหลาย เป็นอย่างนี้ เมนูยามยามเฮ็ดเวียก
อันนี้ก็ผักอีฮีนเนาะพี่น้อง ผักตบเนาะ
ยามเฮ็ดเวียกบ่ได้ค่อยไปหาก็กินแบบอาหารธรรมชาติพี่น้องอันนี้อะไรที่เราหาได้เราก็กิน
ก็เสียหญ้าก็หญ้าก็หลายหลายพี่น้องในสวน ตัวที่จ้างก็ สามสี่มื้อเนาะ จ้างคนงานก็ แล้วไปแล้วก็ยังสวนของเฮาเองบัดนี้ แถบนี้เขาเจ้าดำนาเนาะยังแต่เฮา
ยังอยู่สองโต๊ะสอง <coughs> สองเจ้าในเมืองดับ
แม่นพี่น้อง ไปหันเขาเจ้าก็นำไปนำเลย ก็สิบ่ได้ลำพร้อมเขาเจ้านะพี่น้องเพราะว่าเมื่อบ้านเนาะเมื่อเอาบุญ บุญบ้านแม่น้องตีก็เลยมาก็เลย ตกกายัน งัวเขากินเนาะก็เลยบ่ได้ตกไว้
ฝนก็บ่ตกอ่า สองสามอาทิตย์แต่พี่น้องฝนบ่ตกสองอาทิตย์บ่
แมลงอีหลาโหนพริกให้แม่เลยเด้อ
นั่น
โหดกับน้องตา
ครับผม
พริกสองสามต้น แล้วก็กินบ่เบิดเนาะพี่น้องสองสามต้นก็ดกดก
อยู่เพื่อนกระดกเพื่อนอยู่
เพื่อนแทบบ่ได้ออกมาเก็บกินเนาะ เขาเจ้าอยู่ไกลเขาเจ้าอยากเขาเจ้าเข้าไปเก็บเอาพี่น้องเพราะบ่ได้หวงเนาะ อยากก็เข้าไปเก็บเอามากิน
อืมเงินก็หลาย
พี่น้องกัน เพราะว่าเฮามีเฮาก็ให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเพิ่นมีเพิ่นก็ให้เฮากินเนี่ย
มักมีแล้วยังให้เขากินได้ไหม
โอ้ย
อืมลมพัดเย็นๆเนาะ เฮ็ดเวียกมากก็นั่งเซาเมื่อยก็มีแรงเนาะลมพัดเย็น มาเรียกกดศอกปากแห้งจิ้มมาเลยนะ
เห็นมะเขือพวงแล้วอยากกินลาบเทาเนาะพี่น้องสุดแซ่บ
ปีนี้ยังบ่ได้กินจักเทื่อเลย
ใช่มังหอยหลายๆ
บ่มีบ่ ว่ายามนาบ่มีบ่
บ่จัก
เราก็มีเท่ายามนา
มันก็สิมีนะบนเคยเอาเนาะ แต่เฮาบ่ได้ไปเอา
ลาบเทาใส่หอยจูบหลายๆเนาะ
แม่ไข่แม่
ใส่มะถั่วหลายๆ
อ่าแกงกระฮ้อนพี่เนาะ แกงกระฮ้อนแกงหน่อไม้กันนะ
มันไม่ไล่ปะจินุ่มเนาะไม่เอากิน บ่ค่อยเป็นเนาะ เปลือกนุ่มๆนวลๆ
แซ่บ
แซ่บกินหลายๆใหญ่ไวๆ หาเงินให้พ่อให้แม่ใช้ใหญ่แล้วก็ได้ไปกรุงเทพบ่ลูก
แม่
ไปกรุงเทพเนาะ ส่งเงินให้พ่อให้แม่ใช้ เด็กน้อยกูเมอนี่เนาะพี่น้องใหญ่แต่ก็มีแต่อยากไปกรุงเทพกูเมอนี่ สิบสี่สิบห้า คือกับแม่น้องตีตะกี้ ใหญ่เป็นสาวอยากไปกรุงเทพพ่อแม่บ่ให้ไปบ่มีเงินให้ไปเนาะ บ่มีเงินค่าเดินทางให้ว่าซั่นเนาะ จนพ่อแม่ไปยืมมาให้ เฮ็ดพาสปอร์ต ลงกรุงเทพ
นี่ก็ว่าครับ
แม่หอยไปเลย
จอกมานี่ล่ะกินน้ำ เผ็ด มะเผ็ดมันก็เผ็ดเผ็ดเนาะ มะเผ็ดปลูกเอง บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยพี่น้อง
วันก็บ่หลายเลย
ได้แมงวันเนาะ
<coughs> ก็จะได้อิ่มนะพี่น้อง นี่ได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะ
แม่นจ้ะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นี่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากติดตามนี่เด้อจ้า
กดติดตาม ให้กำลังใจครอบครัวสุขสันต์หรรษาเนาะพี่น้อง
เนาะ
สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บายป้าลุง